มาอัปเดตกันต่อกับคอนเสิร์ต BABYMONSTER Fan Con ที่ประเทศไทยนะครับ วันนี้เนี่ยอย่างที่เราได้รู้กันเลยว่าเด็กๆเบมอนนั้นเนี่ยเขาใส่กางเกงช้างของไทยขึ้นเวทีกันด้วย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทางแฟนๆอินเตอร์เขาออกมาพูดถึงกันนะครับว่าเมื่อวานเนี่ย PHARITA member ของวง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นพี่คนรองรองจากพี่ RUKA เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าอยากจะใส่กางเกงช้างเพื่อโปรโมทความเป็นประเทศไทย และในวันนี้ PHARITA นำทีม member ในวงใส่กางเกงช้าง ซึ่งเป็นกางเกงของประเทศไทย และแฟนต่างชาติเนี่ยเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นของไทยแน่นอน เพราะว่ามาไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะนิยมใส่กางเกงช้าง หรือว่าเสื้อช้างกันมากๆเลยนะครับ รอบนี้เป็นกางเกง signature ของไทยที่ใครเห็นก็ต้องรู้และ PHARITA เนี่ยนำทีมเด็กๆ BABYMONSTER ใส่กางเกงช้างกันครบทุกคน ขึ้นมาแสดงในช่วง encore เป็นช่วงที่ทุกคนจะมาสนุกไปพร้อมๆ กันในคอนเสิร์ตนั่นเองก็ปล่อยจอยกันเต็มที่เลยเขาก็ชื่นชม PHARITA กันมา คนไทยเนี่ยเขาก็ชื่นชมเด็กๆเบมอนกันอยู่แล้วนะครับว่าขอบคุณมากเลยที่ใส่กางเกงของไทยกางเกงช้างเนี่ยให้คนทั่วโลกได้เห็น แต่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาชื่นชมพี่แพร PHARITA ที่ชวนน้องๆ ชวน member ในวงนั้น ใส่กางเกงช้างของไทย เพราะนี่คือคนที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักแล้วก็ทำให้ของไทยเนี่ยไวรัลเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และก็บอกว่า member ไทยในวงอย่าง PHARITA กับ CHIQUITA เนี่ยโปรโมทความเป็นไทยได้อย่างดีเยี่ยมดีงาม แล้วก็ทำให้คนเนี่ยอยากจะใส่ตามกันได้โดยที่ไม่ต้องบังคับใครเลยนะครับก็ถือว่าเจ๋งมากๆในวันนี้ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกหนึ่ง moment ที่ PHARITA เนี่ยเขาได้นำความเป็นไทยออกสู่สายตาชาวโลกด้วยนั่นก็คือการพูดบทจากซีรีส์ของไทยนั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่แพร PHARITA นั้นได้พูดไปแล้วแต่ว่าพูดไม่จบเพราะว่าจำได้ไม่หมด แต่ในวันนี้เนี่ยพี่แพรนะครับเอาแบบอีกทีจากเมื่อวานบอกไว้ว่าจะไปท่องมา วันนี้ PHARITA เนี่ยกลับขึ้นมาและพูดอีกครั้งจนจบประโยคไว้เลยทุกคน คือน่ารักมากๆฝันดีนะคนดื้อและก็ต่อประโยค แต่ก่อนหน้าที่จะพูดได้เนี่ยฮึบอยู่นานเลยนะครับเพราะว่าเขินแล้วก็อายที่จะพูดประโยคเต็มๆแต่น้องCHIQUITA เองเนี่ยก็บิ้วพี่สุดๆว่าเอาเลยพี่พูดเลยพูดเลย PHARITA เนี่ยก็พูดจนจบและก็ได้เสียงกรี๊ดที่ดังมากๆ ฟินกันไปทั้งคอนเสิร์ตเลยนะครับฟินกับการที่ได้มาเจอเบมอน ฟินกับเมนน้องแพรแล้ว ยังฟินกับซีรีส์เรื่องนี้ที่มันสนุกแล้วก็ฟินใจสุดๆ ดังนั้น PHARITA เนี่ยทำถึงมาก และก็ยังบอกด้วยว่าโอเคจบจริง ๆ แล้วสวัสดีปีใหม่กับมอนสตี้ทุกคนและมาเจอกันต่อปีหน้า ปีหน้าเบมอนจะมาไทยตั้งแต่ต้นปีเลยไหม รอดูกันได้เลยนะครับ แต่ว่าน้องแพรบอกแล้วว่าเจอกันแน่นอนปีหน้า 2026 BABYMONSTER ก็จะสร้างความปังตั้งแต่ต้นปี ยันท้ายปีกันอีกรอบ รอเชียร์เบมอนกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย อย่าลืมรอติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของ BABYMONSTER ที่เขาบอกว่าจะมาเต้น TikTok เอยหรือว่าจะอะไรหลังจากนี้เนี่ย รอ cheer up กันด้วยนะครับ แล้วก็ไป stream เพลง ไปดูคอนเทนต์ต่างๆ SBS กายโยแดจอนทุกอย่างเลยเพื่อ BABYMONSTER กัน และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ